ครับเดี๋ยวจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับแต่จะส่งไปกับเครื่อง จะประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกพวกนี้สามารถแกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะออกได้เลยครับหน้าหลัง ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้กาวแกะออกยากมากครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ยังไงเราก็ต้องใช้ในการมองไฟครับ คุณจะต้องแกะออกก่อนใช้งาน มาดูการทำงานมอเตอร์ใช้งานได้สองระบบครับ ตัวไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านตัวนี้ ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานคีบเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมาคีบที่แบตเตอรี่ ใช้แบตสิบสองโวลต์ ลูกไซส์ไหนก็ได้ครับ แต่ขอให้เป็น สิบสอง โวลต์ เวลาคีบก็คีบตามสีตามขั้วครับ แดงบวกดำลบ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ การทำงาน ถ้าเป็นระบบไฟบ้านคือเคาะมาขวามือครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีดำครับ หมุนมาให้ตรงกันเห็นไหม มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางตรงนี้คือปิดครับ ถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้เป็นระบบแบตเตอรี่ครับ กรณีถ้าเราใช้ระบบไฟบ้านอย่างเดียว แบตเตอรี่ไม่ใช้งานก็คือ ดึงออกไปได้เลย ตัวสายนี้ก็เก็บไว้สำรองได้ครับ ไว้ใช้ฉุกเฉิน ก็เปิดสวิตช์มาขวามือสุด ก็จะเป็นระบบไฟบ้าน การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนี้ยกล้างน้ำได้เลย หม้อก็ ยกล้างเหมือนภาชนะทั่วไป เปิดแล้วก็ล้าง สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นแผ่นปิดหัวเตาแก๊สนะครับ ปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไงนะครับ เลือกใช้ให้ถูกนะ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดเลยใช้ได้แต่แรงดันต่ำเท่านั้น ตัวหัวแก๊ส เมื่อไหร่ที่สกปรกควรจะต้องขัดทำความสะอาดครับ ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ เพราะเป็นหัวแก๊สสแตนเลสไม่มีปัญหา ถ้าหัวแก๊สสกปรกจะทำให้ความร้อนตกลง ช่องอากาศตัวนี้ ต้องเปิดให้สุดครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราสามารถไปโดนได้ เปิดสุดก็คือแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเป็นเปลวไฟลอยๆ แล้วก็เป็นเปลวสีส้ม เซตให้ช่องอากาศเปิดให้สุดก็จะได้เปลวไฟสีฟ้า ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ครับ ถ้าไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ